สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดด่วนตำรวจเผยแล้วผู้ต้องสงสัยทั้งหมดที่ต้องเข้าเครื่องจับเท็จคดีน้องชมพู่จากกรณีนายชัยพลหรือลุงพลลุงน้องชมพู่เปิดเผยถึงกรณีตำรวจจะใช้เครื่องจับเท็จในการสืบเรื่องชมพู่ว่าหากมีการใช้เครื่องจับเท็จตนไม่ได้กังวลซึ่งจำได้ว่าตนเคยเสนอให้ตำรวจใช้เครื่องจับเท็จตั้งแต่เกิดเรื่องช่วงเดือนแรกแต่ถูกเพิกเฉยและไม่ได้มีการพูดถึงจนถึงวันนี้ผ่านไปแล้วกว่าสี่เดือนซึ่งหากนำเครื่องจับเท็จมาใช้ตนมองว่าอาจจะไม่ได้ผลเพราะเนื่องจากข้อมูลมีการปรุงแต่งคนที่อาจเป็นคนร้ายอาจมีการเตรียมตัวตอบคำถามและทนกับความตื่นเต้นแต่ก็ยังเชื่อมั่นว่าคนร้ายก็ต้องมีพิรุธให้ตำรวจจับได้อย่างแน่นอนพันตำรวจเอกสุรโชคเจษฎาเดชฉายาสารวัตรแรมโบ้อดีตผู้กำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดอำนาจเจริญและอดีตสารวัตรกองปราบนครบาลวิเคราะห์คลิปเสียงที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์ว่าประเด็นที่มีผู้ใหญ่บ้านกกอกออกมาบอกว่าพูดโกหกคงเป็นเพราะกลัวว่าจะถูกฟ้องร้องดำเนินเรื่องฟ้องหมิ่นประมาทและกลัวถูกเรียกให้มาเป็นพยานถ้าจะหลอกก็คงไม่พูดแบบนี้หรือหากเป็นคนที่รำคาญก็ต้องพูดตัดบทว่าอย่าโทรมาอีกแล้วตัดสายไปจะดีกว่าแต่นี่คือการพูดเป็นเรื่องเป็นราวการเข้าเครื่องจับเท็จมีผลเรื่องจิตวิทยามากมีผลต่อจิตวิทยาผู้ต้องสงสัยหรือตัวคนร้ายทำให้ตำรวจรู้ว่าใครพูดจริงหรือพูดโกหกมีผลทางด้านแนวทางการสืบสวนของตำรวจมากเพราะมีตัวเลือกแค่ หนึ่งถึงสอง คนเราจะรับรู้ว่าใครพูดจริงหรือใครพูดเท็จหากตำรวจรู้ว่าใครพูดจริงหรือเท็จหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่เชื่อถือได้ส่วนหนึ่งในเรื่องใหญ่ๆส่วนใหญ่จะทำกันถ้าไม่มีประจักษ์พยานไม่มีพยานแวดล้อมผู้เสียไม่อยู่ไม่มีผล ดี เอ็น เอ ก็จะนำผู้ต้องสงสัยทุกคนเข้าเครื่องจับเท็จสารวัตรแรมโบ้บอกอีกว่าเครื่องจับเท็จจะเป็นทางเลือกสุดท้ายของตำรวจส่วนใหญ่ใช้ในการทำเรื่องลักทรัพย์ที่มีทรัพย์มูลค่าสูงเครื่องจับเท็จมีความแม่นยำมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่านผู้ชมล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ